สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะนำสะระแหน่ที่บ้านน้องภูผา จังหวัดฉะเชิงเทรามาฝากนะคะ เคล็ดลับของการปลูกสะระแหน่ให้งามแล้วก็ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ เราเริ่มด้วยการเตรียมดินสำหรับการเพาะนะคะ โดยเราจะใช้ดินร่วนนะคะ ผสมด้วยปุ๋ยหมักของเราจะใช้เป็นมูลวัวนะคะ มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็จะเลือกกิ่งสะระแหน่ที่มีสภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ แล้วเราจะนำมาปักชำลงในภาชนะที่เราเตรียมพร้อมของเราก็จะเลือกเป็นกระถางพลาสติกสีดำนะคะ เราจะปักกิ่งสะระแหน่ให้เอนทาบกับดินแล้วรดน้ำให้ชุ่ม แต่ทุกคนต้องระวังนะคะว่าห้ามให้แฉะจนเกินไป แล้วเราก็จะนำฟางมาคลุมนะคะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดิน เมื่อเวลาผ่านไปเข้าสู่วันที่ 5 นะคะสะระแหน่ของเราก็จะเริ่มแตกยอดเลื้อยออกมาคลุมดินนะคะ เราก็จะพรวนดินบริเวณโคนต้นของสะระแหน่ แล้วมัดระวังทำอย่างเบามือนะคะ เนื่องจากต้นสะระแหน่เนี่ยเป็นพืชที่รากไม่ลึก แล้วก็เมื่อเราเพาะจนเขาเติบโตสามารถเก็บทานได้ เราก็จะหมั่นใส่ปุ๋ยมูลวัวนะคะ หรือว่าฮอร์โมนไข่ที่เราบ้านเราใช้ประจำเลยค่ะ ก็เราก็รดน้ำเขาเช้าเย็นนะคะ เราตั้งไว้กลางแดดเลยค่ะ ก็จะงดงามแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะตัดแบ่งไปทานนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเขาออกเยอะมากๆแบบนี้ เราก็จะตัดแบ่งไปขายค่ะ เพื่อที่เขาจะได้แตกยอดใหม่ แล้วไม่โทรมนะคะ ต้นนะคะ หรือว่าบางทีเราก็เลือกที่จะชำใหม่นะคะ เอาไปฝากเพื่อนบ้านก็ได้ค่ะ เราย้ำเลยนะคะ บ้านเราจะใช้มูลวัวแล้วก็จุลินทรีย์ไข่ก็คือฮอร์โมนไข่นั่นเองแค่2อย่างนะคะ บ้านเราจะไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย รับรองได้ผลค่ะ เพราะว่าพืชผักหรือว่ากล้วยไม้ที่เราดูแลเลี้ยงอยู่นะคะ คือใช้ได้ผลมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูกันนะคะ แล้วขอฝากอีกนิดนึงก็คือสะระแหน่เนี่ยก็คือเขาจะมีกลิ่นเหมือนน้ำมันหอมระเหย จะช่วยลดอาการอักเสบในเยื่อจมูก ถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆเขาก็คือจะช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดคัดจมูกได้นะคะยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ้านน้องภูผานะคะ สวัสดีค่ะ